สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเรามาเรียนเรื่องอัตราส่วนและร้อยละกันนะคะคำแรกเดี๋ยวเรามาดูคำว่าอัตราส่วนก่อนนะคะ ซึ่งในชีวิตประจำวันของเราเนี่ยข้อความแสดงความสัมพันธ์ของปริมาณสองปริมาณ ในสถานการณ์เช่น ซูเปอร์มาร์เก็ตของห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่งติดราคาไข่ไก่เจ็ดฟอง ราคา ยี่สิบแปด บาทนะคะ ก็ซึ่งเป็นข้อความแสดงการเปรียบเทียบปริมาณของไข่ไก่กับราคานั่นเองนะคะ หรืออย่างเช่นหนังสือพิมพ์ฉบับหนึ่งรายงานการแข่งขันฟุตบอลห้านัดนะคะ ปรากฏว่าผลคะแนนของแมนซิตี้ได้แต้มชนะฟูแล่ม สี่ต่อสาม คะแนนนะคะ ก็เป็นการแสดงข้อความเปรียบเทียบคะแนนชนะของแมนซิตี้และฟูแล่มนะคะ ก็เป็นแบบนี้เนาะ โอเค ตัวอย่างข้างต้นเนี่ยเป็นการใช้อัตราส่วนในชีวิตประจำวันสรุปได้ว่าความสัมพันธ์ที่แสดงการเปรียบเทียบปริมาณสองปริมาณ ซึ่งมีหน่วยเดียวกันหรือหน่วยต่างกันจะเรียกว่าอัตราส่วนนั่นเองนะคะ นั่นคืออัตราส่วนของปริมาณ A ต่อปริมาณ B เขียนแบบนี้ค่ะ ก็เป็น A ต่อ B หรือ A ส่วน B สามารถเขียนได้สองแบบแบบนี้นะคะ เรียก A ว่าอะไรเอ่ย ก็คือเป็นจำนวนแรกหรือจำนวนที่หนึ่งของอัตราส่วน และเรียก B ว่าเป็นอัตราเป็นจำนวนหลังหรือจำนวนที่สองของอัตราส่วนนั่นเองนะคะ ข้อสังเกตนิดหนึ่งนะคะ บอกว่า A ไม่เท่ากับ B แสดงว่าอัตราส่วน A ต่อ B เนี่ยไม่ใช่อัตราส่วนเดียวกันกับ B ต่อ A นะคะ เดี๋ยวมาดูตัวอย่างนะคะ จะอาจจะเข้าใจมากขึ้น อย่างเช่นบอกว่าอัตราส่วนของปริมาณไข่ไก่เป็นฟอง ต่อราคาเป็นบาทเป็น เจ็ดต่อยี่สิบแปด ไม่ใช่อัตราส่วนเดียวกับ ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปดต่อเจ็ด นะคะ เพราะอัตราส่วน เจ็ดต่อยี่สิบแปด หมายถึงไข่ไก่เจ็ดฟองต่อราคา ยี่สิบแปด บาท แต่ถ้าเราเขียนเป็น ยี่สิบแปดต่อเจ็ด เนี่ย ก็จะกลายเป็นไข่ไก่ ยี่สิบแปด ฟองราคา เจ็ด บาท มันความหมายต่างกันเลยใช่ไหมคะ โอเค ดังนั้นเราก็สรุปได้ว่าอัตราส่วน A ต่อ B ไม่ใช่อัตราส่วน B ต่อ A นะคะ มันไม่สามารถสลับที่กันได้เนอะ โอเค เดี๋ยวมาดูพิจารณารูปภาพนี้ต่อนะคะ รูปที่หนึ่งเนี่ยเป็นผงซักฟอกกี่กล่องเอ่ย สามกล่องราคา หนึ่งร้อยแปดสิบหก บาทนะคะ ต่อมารูปที่สองเป็นรูปอะไรเอ่ย องุ่นใช่ไหมคะ หนึ่งกิโลราคา เก้าสิบแปด บาท และรูปที่สามเป็นขนมปัง สี่ชิ้นราคา สี่สิบแปด บาท เราก็มาเขียน แสดงการเปรียบเทียบปริมาณสองปริมาณได้ดังนี้นะคะ ก็คือถ้าสามกล่องราคา หนึ่งร้อยแปดสิบหก บาท อาจจะเขียนแบบนี้ค่ะ สาม ต่อ หนึ่งร้อยแปดสิบหก อย่างองุ่นก็คือหนึ่งโล เก้าสิบแปด บาท ก็เขียนหนึ่งต่อเก้าสิบแปด และขนมปังสี่ชิ้น ราคา สี่สิบแปด บาท ก็คือ สี่ต่อสี่สิบแปด นะคะ เรียกข้อความดังนั้นว่าอัตรา เป็นข้อความที่แสดงความเกี่ยวข้องระหว่างปริมาณสองปริมาณที่ไม่เหมือนกัน แต่อาจเป็นหน่วยเดียวกันหรือต่างกันก็ได้นะคะ เดี๋ยวมาเรียนรู้เพิ่มเติมนะคะ การข้อความแสดงอัตราและการเขียนอัตราส่วนนะคะ เป็นแบบใดเนาะ โจทย์ข้อที่หนึ่งบอกว่าปากกาสามด้ามราคาสามสิบบาท การเขียนอัตราหมายถึงก็เขียนคือสามด้ามราคาสามสิบบาท แต่ถ้าคำว่าอัตราส่วนก็ตัดคำลักษณะนามออกก็เลยจะได้เป็นแบบนี้ค่ะ ก็คือสามต่อสามสิบนั่นเอง ถ้าคำว่าอัตราให้เขียนหน่วยด้วย แต่คำว่าอัตราส่วนให้ตัดหน่วยทิ้ง อ่ะมาดูข้อที่สองต่อนะคะ ข้อที่สองบอกว่าไข่ไก่หนึ่งโหล ราคาเท่าไหร่คะ สามสิบสองบาท อัตราก็จะต้องเขียนว่า อัตราคือหนึ่งโหลราคาสามสิบสองบาท หรือสิบสองฟองราคาสามสิบสองบาทนะคะ เพราะว่าหนึ่งโหลมีสิบสองใช่ไหมคะ โอเค ถ้าคำว่าอัตราส่วนก็ตัดหน่วยทิ้งไปเลย ถ้าอัตราส่วนตัดหน่วยทิ้งไปเลยก็คือหนึ่งต่อสามสิบสอง หรือถ้าจะเป็นฟองก็เป็นสิบสองต่อสามสิบสองนั่นเอง และมาดูข้อที่สามนะคะ ด้านขวามือนี้ ค่าจ้างชั่วโมงละแปดสิบ ถ้าคำว่าอัตรา ก็คือหนึ่งชั่วโมงต่อแปดสิบบาท แต่ถ้าเป็นคำว่าอัตราส่วนก็เขียนได้เลยว่าหนึ่งต่อแปดสิบ แบบนี้นะคะ หรือจะเขียนหนึ่งส่วนแปดสิบก็ได้ แต่เขานิยมเขียนในรูป เอ่อ อัตราส่วนแบบนี้ง่ายกว่า เพราะว่าไม่ต้องเขียนเป็นเศษส่วนนะคะ โอเค เดี๋ยวให้นักเรียนมาดูแบบฝึกพัฒนาการเรียนรู้ที่หนึ่งนะคะ เดี๋ยวครูทำให้ดูตัวอย่างเป็นบางข้อ ส่วนที่เหลือก็ให้นักเรียนฝึกทำเองนะคะ คำว่าอัตราเราก็จะต้องเขียนโดยที่มันมีหน่วยด้วยใช่ไหมคะ ก็คือ นมเปรี้ยวห้ากล่องราคาสี่สิบห้าบาท เราก็เขียนห้ากล่อง สี่สิบห้าบาท หรือเขียนห้าต่อสี่สิบห้าได้เลย ก็เสร็จแล้วค่ะ ต่อไปข้อสอง เนื้อไก่กิโลละหกสิบบาท กิโลละหกสิบบาท ก็จะเขียนยังไงเอ่ย หนึ่งกิโลกรัม ราคาหกสิบบาทนะคะ ก็เขียนหนึ่งต่อหกสิบได้เลย ก็จะได้แบบนี้เนาะ จะเติมคำว่าราคาหรือไม่เติมราคาก็ได้นะคะ ไม่มีปัญหา ต่อมาข้อที่สาม ปลาทูสองตัวราคาสี่สิบบาท เราก็สองตัวคำว่าอัตราเนาะสองตัวสี่สิบบาท เราก็เขียนสอง ต่อสี่สิบแบบนี้นะคะ ส่วนข้อที่เหลือก็ให้นักเรียนฝึกฝนดูนะคะ ต่อมาเรามาดูข้อที่สองนะคะ เขาให้เขียนอัตราส่วนของส่วนผสมต่างๆของบัวลอยเผือกมะพร้าวอ่อน ก็จะมีเครื่องปรุงดังนี้ค่ะ มีข้าวเหนียว มีแป้งมัน ตามที่โจทย์ให้มานะคะ เดี๋ยวเราไปดูข้อที่หนึ่งกันค่ะ เขาเขียนอัตราส่วนเนอะ อัตราส่วนก็จะต้องไม่มีหน่วยแล้วใช่ไหมคะ เขาบอกว่าเขียนข้อหนึ่งให้หาแป้งข้าวเหนียวต่อแป้งมัน แป้งข้าวเหนียว ครึ่งถ้วยใช่ไหมคะ เราก็เขียน ครึ่งต่อแป้งมันเท่าไหร่เอ่ย แป้งมันหนึ่งช้อนโต๊ะก็แบบนี้ค่ะ โอเค ต่อมา ครูเลือกทำให้ดูอีกหนึ่งข้อแล้วกันเนาะ ขอทำข้อสี่ก็ได้ค่ะ กะทิกระป๋อง กะทิกระป๋อง ก็คือหนึ่งกระป๋อง ต่อเนื้อมะพร้าวอ่อนเท่าไหร่คะ ร้อยกิโลกรัม ดังนั้นเราก็อาจจะเขียน หนึ่งต่อ หนึ่งร้อยก็ได้นะคะ หรือจะเขียน สี่ร้อยมิลลิลิตรต่อ หนึ่งร้อยกรัมนะคะ โดยที่ไม่ต้องเขียนหน่วยไปเนาะ ก็ส่วนข้ออื่นๆก็ให้นักเรียนฝึกฝนดูนะคะ สำหรับเรื่องการเขียนอัตราส่วนครูก็ฝากไว้เท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ